สวัสดีครับ ผมนายสันดอนนอนหลังวัด ผมขอโทษที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจในการทำงานในช่วงที่ผ่านมา ผมไม่ได้โดดงานหายไปไหน แต่เวลาที่ผ่านมา ผมใช้เวลาในการรวบรวมใบรับรองต่างๆ เพื่อนำมาชี้แจงในวันนี้ ผมขอชี้แจงเรื่องการขาดงาน ผมทำงานที่บริษัทมาเป็นเวลา 2 ปี เลยได้รับผลกระทบอย่างมาก เรื่องการหักโบนัสและลดวันลา ผมมีความทุกข์และเจตนาที่จะอธิบายเรื่องนี้มาโดยตลอด ทันทีที่ผมเห็นโพสต์ประกาศทาง Facebook ผมได้เห็นภาพคนในบริษัทนั่งทำงานกันอย่างเคร่งเครียด ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะมาทำงานสาย เพียงแต่ผมตื่นไม่ทัน ผมพยายามตื่นแล้ว ตั้งนาฬิกาปลุกตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่มันไม่ดัง มันไม่ยอมปลุกผม เลยทำให้ผมมาทำงานสาย ผมพยายามนอนตั้งแต่หัวค่ำแล้ว แต่ไม่รู้ทำไม ผมยังตื่นสายอยู่ บางวันผมมาขึ้น BTS ตั้งแต่ 7 โมงเช้า แต่กว่าจะได้เข้าก็ปาไป 8 โมงแล้ว เพราะว่าผมไม่สามารถเดินเข้าไปในรถไฟฟ้าได้ และทุกเช้าคนจำนวนมากยืนต่อแถวรอกันเพื่อที่จะแย่งกันเข้าไปในรถไฟฟ้า ผมเลยต้องรอคิวต่อไป จนกว่าขบวนใหม่จะมา พอได้ขึ้น BTS ผมกลับรู้สึกว่าตัวเองเป็นปลากระป๋อง เพราะว่าทุกคนต่างคนต่างแย่งขึ้น BTS กันทำให้ผมโดนเบียด บางคนเขาประกาศว่าให้สะพายกระเป๋าไว้ด้านหน้า แต่บางคนเขากลับสะพายกระเป๋าไว้ด้านหลังทำให้พื้นที่ในการยืนแคบลง ผมโดนเบียด ผมโดนกระแทก โดนอัดเป็นปลากระป๋อง และที่สำคัญ ผมรู้สึกสับสนเป็นอย่างมาก เพราะว่าเขาได้มีการออกนโยบาย Social Distancing หรือการรักษาระยะห่างอย่างน้อย 1 เมตร แต่ว่าพอเข้าไปใน BTS ระยะห่างของผมเหลือเพียงแค่1 เซนติเมตร ผมเลยไม่เข้าใจว่าเขาคิดอะไรกันอยู่ รัฐบาลทำอะไรอยู่ จะโดนปะวะ ผมขอโทษบอสและพี่ๆพนักงานทุกคน ผมจึงได้จัดทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะชี้แจงเจตนาในการมาทำงานสายของผม ผมรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ลำบากที่สุดในชีวิตของผม ผมได้รับคำเตือนและก็จะจดจำเป็นบทเรียนในสิ่งที่ผมพลาดไป ผมจะไม่มาสายอีกครั้ง แต่จะมาสายอีกหลาย ๆ ครั้ง หรือไม่ก็ยังไม่รู้ ผมรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจมากในค่าเดินทางสำหรับใครที่อยากจะบริจาคค่าเดินทางให้กับผม สามารถที่จะบริจาคได้ที่บัญชีส่วนตัวของผม ธนาคารไทยชนะ ชื่อบัญชีนายสันดอนนอนหลังวัด เลขที่บัญชีฮ่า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 ขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับยอดบริจาคนี้ ผมเชื่อว่าผมจะมีเงินไปเที่ยวอย่างแน่นอน และรับรองเลยว่ายอดเงินนี้จะไม่มีใครสามารถตรวจสอบได้ หาหลักฐานไม่ได้ ผมรับรองว่าตรวจสอบไม่ได้ หลักฐานไม่มี statement ไม่ครบ ขอบคุณครับ
ไอยกไอยก
ครับ
ไปทำงาน มึงมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ไปทำงาน
อ่ะ โทษครับ